ชายผู้อาภัพ ชีวิตของเขาเหมือนลอยคว้างอยู่กลางคลื่นลม ทุกย่างก้าวเจอแต่ปัญหา ลูกเมียถูกอสูรจับกิน ขึ้นเรือก็โดนจับลอยแพ ยังดีมีบุญเก่าช่วยให้รอดตาย แต่ไม่วายถูกตราหน้าว่าเป็นหัวขโมย โชคชะตากลั่นแกล้ง หรือหนีไม่พ้นแรงกรรม โลสกชาดก ชาดกว่าด้วยโทษของความอิจฉาริษยา ตอนที่ 1 กว่าที่ใครสักคนจะสามารถหลุดพ้นจากวัฏสงสารแห่งนี้ได้ ต้องอาศัยการสั่งสมบุญบารมีนับหลายภพหลายชาติ ในขณะที่กำลังเวียนว่ายตายเกิดเพื่อรับผลกรรมจากสิ่งที่เคยพลาดพลั้งกระทำความผิดในอดีต ซ้ำไปซ้ำมาอย่างไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะเข้าถึงธรรม เหมือนดังเรื่องราวชีวิตการผจญภัยของบุคคลท่านหนึ่งที่ต้องรับผลกรรมยาวนานนับไม่ถ้วน จากการเทข้าวปายาตของพระอรหันต์ลงกองไฟ ทำให้ก่อนสิ้นใจ จิตใจของเขานั้นทุกข์ระทมเศร้าหมองเป็นอย่างมาก ส่งผลให้คิดวนเวียนถึงแต่ในกรรมชั่วของตน เมื่อตายแล้วจึงได้ตกนรกหมกไหม้อยู่หลายแสนปี เมื่อพ้นจากนรกแล้ว เศษกรรมยังคงนำไปเกิดเป็นยักษ์อีกถึง500ชาติ ตลอดเวลาที่เป็นยักษ์ก็ไม่เคยได้กินอาหารอิ่มท้องเลยสักมื้อเดียว จนถึงวันสุดท้ายของชาติที่เกิดเป็นยักษ์ ถึงได้มีโอกาสได้กินอาหารอิ่มเป็นอาหารมื้อแรกและมื้อสุดท้าย ซึ่งก็คือรกของหญิงที่เขานำมาทิ้งหลังจากคลอดลูกแล้ว จากนั้นก็ไปเกิดเป็นสุนัขอยู่อีก500ชาติ โดยตลอดเวลาที่เป็นสุนัขก็ไม่เคยได้กินอิ่มท้องเลยเช่นกัน จะได้กินอิ่มก็ในชาติสุดท้ายและมื้อสุดท้าย ก็คืออาเจียนของมนุษย์ และเมื่อพ้นกรรมจากสุนัขจึงได้ไปเกิดเป็นลูกคนยากจนครอบครัวหนึ่งในแคว้นกาสี มีชื่อว่ามิตตพินทุกะ ซึ่งนับตั้งแต่วันที่เขาเกิดมา ตระกูลนี้ก็มีแต่จะยากจนลง ยากจนลง ยิ่งมิตตพินทุกะเติบโตขึ้น ครอบครัวก็ยิ่งทรุดหนักลงไปเรื่อยๆ จนแม้ปลายข้าวก็แทบจะหากินไม่ได้ เมื่อพ่อแม่เห็นว่ามิตตพินทุกะเริ่มโตพอที่จะวิ่งเล่นไปมาได้แล้ว ก็ขับไล่ไสส่งเขาให้ออกจากบ้าน ด้วยความว่าเห็นเขาเป็นกาลกินีที่ทำให้ครอบครัวต้องอดอยาก มิตตพินทุกะจึงจำใจต้องออกพเนจรเพียงลำพัง เพื่อร่อนเร่ขอทานเขากินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงเมืองพาราณสี ครั้งนั้นมีผู้ใจบุญชาวเมืองพาราณสี ได้จัดทุนการศึกษาให้เด็กยากจน ได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน มิตตพินทุกะจึงได้รับความอุปการะให้เรียนศิลปศาสตร์ในสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกผู้หนึ่ง ซึ่งมีลูกศิษย์อยู่ถึง500คน
ยินดีต้อนรับสู่สำนักของเรา ข้าหวังว่าพวกเจ้าจะตั้งใจเรียนณที่แห่งนี้
เจ้าก็มาเรียนที่นี่เหมือนกันเหรอ
พ่อข้าบอกว่าท่านอาจารย์ทิศาปาโมกข์ที่นี้เก่งมาก เลยอยากให้ข้ามาเรียนที่นี่
แล้วเจ้าล่ะ พ่อเจ้าแนะนำมาเหมือนกันเหรอ
ข้าไม่ได้อยากมาเรียน ข้าแค่อยากมีที่อยู่ที่กินสบายๆ ไม่ต้องไปเร่ร่อน
แต่ในเมื่อเจ้าได้โอกาสมาเรียนแล้ว ก็ตั้งใจเรียนเถอะ อย่าทำให้เสียโอกาสดีๆแบบนี้เลย
เจ้าไม่ต้องมาสอนข้า ข้าไม่อยากฟัง
เพื่อนเจ้าอุตส่าห์หวังดี ทำไมเจ้าพูดกับเพื่อนแบบนี้ล่ะ
นี่ข้าไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับพวกเจ้า พวกเจ้าไม่ต้องมายุ่งกับข้า
ก็เพราะเจ้าเป็นแบบนี้ไง เจ้าจึงถูกทิ้ง จนต้องไปเป็นขอทาน ให้ต้องขอเขากินไปวันๆ
แต่ด้วยความมีนิสัยเกะกะเกเร หยาบคาย ดื้อรั้น ไม่ฟังใคร จึงทำให้มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับศิษย์อื่นๆอยู่เป็นประจำ แม้อาจารย์จะว่ากล่าวตักเตือนก็ไม่เชื่อฟัง ศิลปวิทยาการใดๆก็ไม่ยอมศึกษาเล่าเรียน จนกระทั่งในวันหนึ่งที่มิตตพินทุกะได้ทะเลาะวิวาทกับศิษย์คนอื่นๆ เขานั้นได้ถูกอาจารย์ทิสาปาโมกว่ากล่าวตักเตือนอย่างรุนแรง
ทำไมเจ้าจึงทำให้ทุกคนเขาเดือดร้อนอีกแล้ว
ข้าจะทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ
ข้ารับเจ้ามาเป็นศิษย์เพราะอยากจะเปลี่ยนเจ้าเป็นบัวที่บานพ้นน้ำอย่างสง่างามแต่เจ้าไม่เคยสำนึกและเอาแต่ทำตัวเป็นบัวใต้ตมอยู่อย่างนี้
มิตตพินทุกะนั้นไม่พอใจอาจารย์ทิสาปาโมกที่มาว่ากล่าวตักเตือนตน จึงตัดสินใจหนีออกจากสำนักไปและเที่ยวระเหเร่ร่อน จนได้มาถึงหมู่บ้านชายแดนแห่งหนึ่ง
ที่นี่สงบดี ข้าจะอยู่ที่นี่สักพัก
เขานั้นอาศัยแรงกายรับจ้างทำงานเลี้ยงชีพไป อยู่ภายในหมู่บ้านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้หญิงยากจนในหมู่บ้านนั้นเป็นภรรยา ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างยากลำบาก เพราะไม่มีบ้านเป็นของตนเอง ชาวบ้านจึงสงสาร และช่วยกันสร้างที่อยู่อาศัยเป็นหลักเป็นแหล่งให้
ข้าสงสารพวกเจ้าทั้งสอง เราจะช่วยให้พวกเจ้ามีที่อยู่อาศัย อ้าวพวกเรา ใครมีอะไรก็นำมาสร้างกันเถอะ ข้ามีไม้เก่าๆอยู่หลังหนึ่งนะ เดี๋ยวข้าเอามาให้ ข้าเป็นช่างไม้พอดี เดี๋ยวข้าจะช่วยสร้างบ้านให้พวกเจ้าเอง
พวกเขาช่วยกันปลูกกระท่อมให้มิตตพินทุกะและภรรยาอยู่ ตรงทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อให้ช่วยแจ้งเรื่องราวต่างๆที่ผ่านเข้ามาให้คนในหมู่บ้านได้ทราบ มิตตพินทุกะอยู่กับภรรยาในหมู่บ้านนั้น จนมีลูกด้วยกัน2 คน ตั้งแต่มิตตพินทุกะมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นเลย อีกทั้งการทำมาหากิน ก็ยังลำบากยากแค้นลงเรื่อยๆ
ตั้งแต่เขามาอยู่ที่นี่ ทุกอย่างก็กลับแย่ลงหมู่บ้านเราเกิดไฟไหม้ถึง7 ครั้งใช่ไหนจะถูกทางการปรับอีกตั้ง7 หน แล้วบ่อน้ำก็ยังมาแตกอีกตั้ง7 ครั้ง นี่มันอะไรกันเนี่ย
ชาวบ้านจึงพากันปรึกษาและลงความเห็นว่ามิตตพินทุกะนั้นเป็นคนกาลกินี
เจ้าเหมือนเป็นตัวกาลกินีออกไปจากหมู่บ้านของเรา
ชาวบ้านพากันทุบตีและตะโกนขับไล่มิตตพินทุกะและครอบครัวให้ออกไปจากหมู่บ้าน มิตรพินทุกะจึงต้องพาภรรยาและลูกหนีกระเซาะกระเซิงออกจากหมู่บ้านไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ระหว่างทางพวกเขาได้พลาดหลงเข้าไปในเขตที่อมนุษย์ยึดครองทำให้ภรรยาและลูกของมิตรพินทุกะถูกอมนุษย์จับกิน
ไม่นะ อย่าทำอะไรลูกเมียข้า
อมนุษย์ไม่ได้ยินเสียงร้องขอของมิตรพินทุกะมันคว้าภรรยาและลูกของเขามากัดเคี้ยวกินอย่างเอร็ดอร่อย เขาทำได้แค่หนีเอาชีวิตรอดออกมาเพียงลำพังและทนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมานหลังจากสูญเสียคนรักและลูกไป
<laughs> ไม่เหลือแล้วชีวิตข้าไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ทำไมโชคชะตาถึงทำร้ายข้าขนาดนี้
จนเวลาได้ผ่านล่วงเลยไปได้ระยะหนึ่งพอที่มิตรพินทุกะเริ่มทำใจได้ เขานั้นจึงตัดสินใจออกซัดเซพเนจรไปอีกครั้ง จนมาถึงเมืองท่าแห่งหนึ่งชื่อว่าคัมภีระ
นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะต้องเริ่มชีวิตใหม่อีกครั้งเสียที ดูที่นี่เงียบสงบดี ข้าจะหางานทำที่นี่สักพักดีกว่า
ซึ่งเป็นโชคดีที่วันนี้เป็นวันปล่อยเรือออกทะเล มิตรพินทุกะจึงมีโอกาสได้สมัครเข้าทำงานเป็นกรรมกรในเรือ
ข้าขอเป็นกรรมกรในเรือของท่านได้หรือไม่
ได้สิถ้าเองไม่เมาคลื่นก็ได้เลย ข้ากำลังต้องการคนงานเพิ่มพอดี
เมื่อเรือสินค้าแล่นไปได้7 วันเรือก็เกิดหยุดขึ้นมากลางทะเลเฉยๆราวกับว่ามีใครฉุดเอาไว้ทั้งๆที่คลื่นลมก็พัดเป็นปกติ
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมจู่ๆเรือถึงได้หยุดกลางทะเลอย่างเงี้ยข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
บางทีอาจจะมีตัวกาลกินีอยู่ในเรือของเราก็ได้
ลูกเรือต่างพยายามหาสาเหตุแต่ก็ไม่พบความผิดปกติใดๆ นายเรือจึงเสนอว่าให้จับสลากหาตัวกาลกินีบนเรือ ปรากฏว่ามิตาพินทุกะก็จับสลากนั้นได้ แต่เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้เป็นความบังเอิญจึงจัดให้มีการจับสลากใหม่ขึ้นอีกถึง7 ครั้ง ผลปรากฏว่ามิตาพินทุกะก็จับได้ทุกครั้ง
ดูเหมือนเองจะเป็นกาลกินีจริงๆนั้นเนี่ย ใช่ใช่ ต้องเป็นมันแน่ๆ จับกี่ครั้ง ก็เป็นมันคนเดียวเนี่ย เอาพวกเองมาช่วยกันจับตัวมันปล่อยลงแพกันเถอะ
ชาวเรือทั้งหลายจึงมั่นใจว่ามิตาพินทุกะนั้นเป็นบุคคลกาลกินีแน่นอน ชาวเรือทั้งหลายเข้าช่วยกันจับมิตาพินทุกะแล้วปล่อยลอยแพ
ข้าขอโทษว่ะ ข้าต้องปล่อยเองลงที่นี่ละ
ทันทีที่มิตาพินทุกะถูกปล่อยพ้นจากเรือ เรือนั้นก็สามารถแล่นต่อไปได้ทันที มิตตพินทุกะลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลที่ไม่มีทั้งอาหารน้ำดื่ม ถึงแม้เขาจะรู้สึกท้อแท้ในโชคชะตาของตนเอง แต่ด้วยความที่เป็นคนไม่ยอมแพ้ เขาจึงบอกกับตัวเองว่า
ข้าจะไม่ยอมแพ้หรอก ข้าต้องหาทางรอดให้ได้
ด้วยผลบุญที่เคยรักษาศีลมาแล้วในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าทำให้แพนั้นลอยไปถึงแดนของเวมานิกเปรต
วิมานแก้วผลึกนี้ของใครกันนะ ช่างสวยงาม ข้าอยากจะอยู่ที่นี่เสียแล้วสิ
เมื่อมิตตพินทุกะเห็นวิมาน เขาก็หวังอยากจะอาศัยอยู่ที่นี่สักระยะ แต่ที่แห่งนี้เป็นที่อยู่ของเทพธิดาเปรต เทพธิดาเปรตเหล่านั้นจะเสวยสุขอยู่ในวิมาน7 วัน แล้วต้องไปรับทุกข์เป็นเปรต7 วัน สลับกันไป ซึ่งมิตตพินทุกะก็ยอมรับ และอาศัยอยู่ในวิมานแห่งนี้ มิตตพินทุกะเสวยสุขอยู่กับเทพธิดาทั้ง4นาง ในวิมานแก้วผลึก เป็นเวลาถึง7 วัน ครั้นเมื่อถึงวันที่7เทพธิดาเหล่านั้นจึงสั่งให้มิตตพินทุกะว่า ท่านจงรอพวกฉันอยู่ที่นี่ อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวพวกฉันจะกลับมาในอีก7 วัน ด้วยความที่มิตตพินทุกะเป็นคนดื้อรั้น ไม่เชื่อฟังใคร เมื่อเทพธิดาทั้ง4นางไปแล้ว เขาจึงลอยแพหนีออกไป จนกระทั่งไปพบเทพธิดาทั้ง8นางในวิมานเงิน
โอ้โห ที่นี่ดูดีมากอ่ะ ดีมากกว่าวิมานแก้วผลึกอีก เอาละข้าอยากจะอยู่ที่นี่
มิตตพินทุกะพูดอย่างตื่นเต้น เขาได้ตัดสินใจอยู่เสวยสุขในวิมานเงินอันประณีตกว่าเดิมกับเหล่าเทพธิดาทั้ง8ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นเวมานิกเปรต เมื่ออยู่จนครบ7 วัน ก็ถึงเวลาที่พวกนางจะไปรับทุกข์ จึงบอกให้มิตตพินทุกะอยู่รอนางที่วิมานเงินนี้ก่อนจากไปอีกเช่นกัน ท่านจงรอพวกฉันอยู่ที่นี่ อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวพวกฉันกลับมาในอีก7 วัน แต่มิตตพินทุกะก็ยังคงไม่เชื่อฟัง เขานั้นลอยแพหนีต่อไปอีก มิตตพินทุกะลอยแพไปเรื่อยๆ จนได้พบเทพธิดาทั้ง16นางในวิมานแก้วมณี
โอ้ช่างวิจิตรการตายิ่งนัก ที่นี่งดงามยิ่งกว่าวิมานเงินอีก เอาละข้าต้องอยู่ที่นี่
เขานั้นเสวยสุขอยู่ในวิมานแก้วมณีที่ประณีตยิ่งกว่าวิมานเงินกับเทพธิดาเหล่านั้นจนครบ7 วัน เมื่อถึงเวลาที่พวกนางจะไปรับทุกข์เป็นเปรตอีก7 วัน จึงบอกให้มิตตพินทุกะว่า ท่านจงรอพวกฉันอยู่ที่นี่ อย่าไปไหนนะ เดี๋ยวพวกฉันจะกลับมาในอีก7 วัน แต่เหตุการณ์ก็กลับไปเป็นเช่นเดิม มิตตพินทุกะได้ลอยแพหนีออกไปจากวิมานแก้วมณี จนกระทั่งไปพบกับธิดาอีก32นางในวิมานทอง
โอ้โห ช่างงามเหลือเกิน งามกว่าทุกที่ที่เคยเห็นมาในชีวิตของข้าเลย เอาละข้าจะอยู่ที่นี่ตลอดไป
มิตตพินทุกะตะโกนด้วยความดีใจ ถึงแม้ว่ามิตตพินทุกะจะได้เสวยสุขอันประณีตมากมายเพียงใด แต่เมื่อครบกำหนดเวลา นางเทพธิดาทั้ง 32 ก็ต้องไปรับทุกข์เป็นเปรตอีก 7 วันอยู่ดี และเขาเองก็ไม่คิดจะเฝ้ารอตามคำของเทพธิดาเหล่านั้นเหมือนเช่นเคย เมื่อพวกนางจากไป มิตตพินทุกะก็ลอยแพหนีต่อไป แต่คราวนี้เขากลับไม่พบอะไรเลย ไม่มีทั้งวิมานอันประณีตหรือเทพธิดาผู้แสนสวย
ทำไมคือข้าไม่พบใครเลยอะ
มิตตพินทุกะพูดกับตัวเองด้วยความผิดหวัง เขานั้นลอยแพไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมาย จนกระทั่งได้พบกับเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของยักษ์ ในตอนนั้นมิตตพินทุกะรู้สึกหิวโหยเป็นอย่างมาก เนื่องจากไม่ได้ทานอะไรมาหลายวัน เขาพยายามออกหาอาหารบนเกาะเพื่อมาประทังชีวิต ทันใดนั้นสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นแม่แพะตัวหนึ่ง ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นนางยักษ์แปลงตัวมา
ข้าหิวเหลือเกิน โอ้นั่นคืออาหารของข้ามาเป็นอาหารของข้าเถอะ
มิตตพินทุกะพูดด้วยความหิวจัด เขารีบกระโดดจับแพะเพื่อหวังจะเอามาเป็นอาหาร แต่กลับถูกแม่แพะดีดกระเด็น แม่แพะดีดกระเด็นข้ามทะเลไปตกอยู่ข้างคูเมืองพาราณสี มิตตพินทุกะพยายามลุกขึ้นจากพื้นดินด้วยความงุนงง ในขณะนั้นเอง คนเลี้ยงแพะของพระราชาก็ได้วางแผนนำแพะออกมากินหญ้า เพื่อช่วยกันซุ่มจับโจรที่ขโมยแพะไป แต่เมื่อมิตตพินทุกะเห็นแพะเหล่านั้น ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาจึงคิดว่า
เราจับแม่แพะที่เกาะกลางทะเล และถูกมันดีดกระเด็นมาตกที่นี่ ถ้าเราจับแม่แพะที่นี่ มันคงจะต้องดีดเรากระเด็นกลับไปยังวิมานที่เกาะทะเลโน้นแน่ๆ
เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว มิตตพินทุกะจึงกระโดดจับขาแม่แพะอย่างรวดเร็ว แม่แพะตกใจจึงส่งเสียงร้องดังลั่นทำให้เหล่าคนเลี้ยงแพะที่มาซุ่มจับโจรได้ยิน พวกเขารีบกรูกันเข้ามาจับตัวมิตตพินทุกะไว้ และรุมทุบตีเขาทันที
แล้วพวกเราเจ้าหัวขโมยกำลังขโมยแพะอีกแล้ว นี่เนี่ยขโมยนี่นะต้องเจ็บตัวซะบ้างหัวขโมยมันต้องโดนแบบนี้ ท่าน ผมมาประวังข้าก่อน
แม้มิตตพินทุกะจะพยายามอธิบาย แต่ก็ไม่มีใครสนใจฟังในสิ่งที่เขาจะพูดเลย ด้วยความหิวโหยที่อดอาหารมานาน จึงหมดเรี่ยวแรงจะขัดขืน ในขณะนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่อาจารย์ทิสาปาโมกพร้อมด้วยศิษย์500 คนกำลังเดินไปอาบน้ำ
เอาพวกเจ้าไปอาบน้ำกันให้สบายเถอะ วันนี้ฝึกหนักกันมามากแล้ว
ขอรับท่านอาจารย์
ทันใดนั้น อาจารย์ทิสาปาโมกก็หันไปเห็นมิตตพินทุกะที่ถูกจับตัวอยู่ในสภาพสะบักสะบอม จึงรีบเข้าไปช่วย
ท่านทั้งหลาย ท่านกำลังทำอะไรกับศิษย์ของเรา
อาจารย์ทิสาปาโมกถามด้วยน้ำเสียงหนักแน่น
มันเป็นหัวขโมย พวกเราต้องลงโทษมัน
เขาเป็นศิษย์ของเรา ขอให้เรานำตัวเขาไปอบรมสั่งสอนเองเถิด
ด้วยความเคารพนับถืออาจารย์ทิสาปาโมกคนเหล่านั้นจึงยินยอมมอบตัวมิตตพินทุกะให้
ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยข้าครั้งนี้
หลังจากที่อาจารย์สอบถามความเป็นไปของเขาแล้ว อาจารย์จึงกล่าวว่า
บุคคลใดเมื่อท่านผู้หวังดี เอ็นดูจะเกื้อกูลสั่งสอน ก็ไม่ได้กระทำตามที่ท่านสอน บุคคลผู้นั้นย่อมโศกเศร้าอยู่เป็นนิจ เหมือนมิตรพินทุกะจับขาแพะแล้ว เศร้าโศกลำบากอยู่ฉะนั้น
ถึงแม้ในชาตินี้มิตตพินทุกะจะได้เรียนรู้ปรับปรุงตนเอง ขัดเกลานิสัยที่ไม่ดีออกไปได้ จากการอบรมสั่งสอนของท่านอาจารย์ทิสาปาโมกแต่ด้วยวิบากกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตยังคงตามส่งผลอยู่ทำให้เขาต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไปอีก ครั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสชาดกจบลงแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า มิตตพินทุกะได้มาเป็นพระโลสกาติสสะ อาจารย์ทิสาปาโมกได้มาเป็นพระองค์เอง ส่วนเรื่องราวชีวิตการผจญภัยภพชาติใหม่ของมิตตพินทุกะเป็นอย่างไรต่อไปนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป